สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึง present continuous tense นะคะ present continuous นะคะ present คือปัจจุบันนะคะ ปัจจุบันนะคะ continuous ก็คือความต่อเนื่องนะคะ คือต่อเนื่องคือนั่นคือจะต้องมีเป็น verb ing แน่นอนนะคะ คือเป็นอะไรที่เป็นเกี่ยวกับปัจจุบัน แล้วก็เป็นการกระทำหรือเหตุการณ์ที่ต่อเนื่องอยู่นะคะ ยังไม่จบนะคะ ทีนี้แบบฟอร์มของมันเนี่ยนะคะ ก็จะมี affirmative ก็คือเป็นประโยคบอกเล่าอะไรเงี้ยนะคะ พวกประโยคบอกเล่า รูปแบบของมันก็คือจะเป็น subject บวก is am are บวก verb ing นะคะ ส่วน negative นะคะ จะเป็น subject บวก is am are บวก not นะคะ มี not เข้ามาแล้วก็บวกด้วย verb ing ส่วน question ประโยคคำถามนะคะ คือ is am are นะคะ ขึ้นต้นประโยค แล้วก็ตามด้วย subject แล้วก็ตามด้วย verb ing แล้วก็จะต้องมี question mark นะคะ ทีนี้รูปประโยคนะคะ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นประโยคบอกเล่านะคะ ก็จะเป็น we are reading English book now นะคะ ก็คือหมายถึงว่าพวกเราเนี่ยกำลังอ่านหนังสือภาษาอังกฤษกันตอนนี้นะคะแปลว่าเรากำลังอ่านอยู่เลยนะตอนนี้นะคะ ถ้าเราพูดถึงช่วงเวลานะคะ จะเป็นอย่างนี้ past นะคะ อดีต present ปัจจุบันนะคะ แล้วก็ future แบบนี้ใช่ไหมคะ ถ้าพูดถึง present continuous เนี่ย มันจะเป็นเหตุการณ์ที่ต่อเนื่องอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย แล้วก็อยู่นะคะ ต่อเนื่องอยู่แล้วก็อยู่ในปัจจุบัน ตัวนี้คือ โอ้ตัวนี้คือปัจจุบันนะคะ ก็คือเป็นเหตุการณ์ที่ดำเนินอยู่ คือมันอาจจะทำมาจากตั้งแต่อดีตนะคะ แต่ไม่รู้ละยังไงอะคือตอนเนี้ยมันยังยังทำอยู่ไปถึงเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่า present continuous เราพูดถึงณตรงนี้ณปัจจุบันนี้นะคะ เป็นเหตุการณ์ที่กำลังทำอยู่กำลังเกิดขึ้นอยู่ คือพูดถึงเหตุการณ์ตรงนี้นะคะ คือมันอาจจะทำมาตั้งแต่อดีต แล้วก็ยังทำณปัจจุบันยังทำอยู่ อนาคตก็ยังทำอยู่ ก็ใช่ แต่ว่าคือเราพูดถึงณตอนเนี้ย ตอนที่พูดเนี่ย ตอนที่พูดปัจจุบันเนี่ยก็คือตรงนี้นะคะ ว่าเป็น present ว่ามันกำลังทำอยู่อย่างนี้นะคะ ก็คืออายกตัวอย่างที่สองนะคะ I am swimming in the pool right now นะคะ ก็คือฉันเนี่ยกำลังว่ายน้ำอยู่นะคะ ว่ายน้ำในสระอยู่ตอนนี้เลย พูดถึง right now ก็คือหมายถึงว่า swimming อาจจะ swim มาก่อนหน้านี้นะคะ แต่ว่าถึงตอนเมื่อไหร่ไม่รู้ แต่ณตอนนี้นะคะ right now เนี่ยก็คือฉันว่ายน้ำอยู่ในสระนะคะ ถ้าเป็นประโยคคำถามนะคะ ก็จะมีการเติม not เข้ามาช่วยนะคะ She is not jogging at the moment นะคะ ก็คือว่าเขาเนี่ยหล่อนเนี่ยนะคะ ไม่ได้วิ่งอยู่นะคะ ณ ตอนนี้นะคะ หรือว่า Susan is not trying to learn Chinese นะคะ ก็คือซูซานเนี่ยไม่ได้พยายามที่จะเรียนภาษาจีนนะคะ ก็คือเป็น verb to be ตามด้วย not แล้วก็ตามด้วย verb ing ถ้าอยู่ในรูป question mark นะคะไอ้ question นะคะ ก็คือประโยคคำถามก็คือจะขึ้นต้นด้วย are นะคะ is แบบนี้นะคะ Are we going to have lunch at the canteen นะคะ ก็คือว่าพวกเราเนี่ยจะไปกินข้าวอาหารกลางวันเนี่ยที่โรงอาหารหรือเปล่าอย่างนี้นะคะ แบบพวกเรากำลังจะไปกินที่โรงอาหารใช่ไหมอะไรเงี้ยนะคะ Is Pete still reading book นะคะ พีทเนี่ยกำลังอ่านหนังสือยังคงกำลังอ่านหนังสืออยู่หรือเปล่าแบบนี้นะคะ เป็นต้น ทีนี้ไปดูดีกว่าว่าตัว present continuous tense เนี่ยมันใช้ยังไงได้บ้างนะคะ อย่างที่บอกไปนะคะ แบบฟอร์มของมันก็คือจะเป็น subject นะคะ แล้วก็คือ subject คือประธานนะคะ ตามด้วย verb to be นะคะ แล้วก็คือ is am are นั่นเองนะคะ แล้วก็ตามด้วย verb หนึ่งเอ่อ verb เติม ing นะคะ ทีนี้นะคะหลักการแปลเนี่ยเราก็คือจะแปลไปเลยนะคะว่าแบบกำลังทำอะไรอยู่เลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเอ่อ I am eating เนี่ยก็คือฉันกำลังกิน ก็คือผู้แปลไปเลยว่ากำลังกิน อย่างนี้กำลังจะกินอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ใช้เมื่อนะคะก็คือหนึ่งนะคะใช้กับเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในขณะที่เราพูดอยู่นะคะ อย่างที่ยกตัวอย่างไปให้ดูตัวนี้เป็น present ใช่ไหมคะปัจจุบัน เหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่ที่ณตอนนี้เนี่ยนะคะณตอนเนี้ยคือที่กำลังทำอยู่กำลังเกิดขึ้นอยู่นะคะ อย่างเช่น it is snowing right now นะคะ ก็คือ right now คือตอนนี้ทำไมคะ snowing อยู่นะคะ หิมะตกอยู่ they are swimming now นะคะ เป็นไงคะ พวกเขาว่ายน้ำอยู่นะตอนนี้นะคะ I am still reading book นะคะ ฉันเนี่ยยังคงอ่านหนังสืออยู่ เป็นไงคะ เราฉันเนี่ยยังคงอ่านหนังสืออยู่นะคะ ณ ตอนนี้ก็ยังคงอ่านอยู่นะคะ ทีนี้พูดถึงขณะที่พูดนะคะ เหตุการณ์เนี่ยคือพูดถึงขณะที่พูดนะคะ อันที่สองนะคะจะใช้กับเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นนะคะกำลังจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน คือแบบมันจะเกิดขึ้นแน่นอนในอนาคตอันใกล้นี้ แต่ว่าคือณตอนนี้มันอาจจะยังไม่เกิด แต่มันจะเกิดขึ้นแน่นอนในอนาคตอันใกล้นะคะเอ่อแล้วก็จะมีเป็นแบบพวกคำที่บ่งบอกอนาคตกำกับอยู่ด้วยนะคะ ยกตัวอย่างประโยคเช่น I am going to see the dentist soon นะคะ คือฉันเนี่ยจะไปเจอไปหาหมอฟันเร็วๆนี้นะคะ ก็คือมีคำว่า soon เนี่ยมาเป็นแบบตัวบ่งบอกอนาคตอันใกล้นะคะ ว่าเนี่ยฉันจะไปอย่างนี้นะคะ หรือว่า we are move we're moving to New York next year นะคะ พวกเราเนี่ยจะย้ายไปอยู่นิวยอร์กนะคะ ปีหน้านะคะ คือเป็นเหตุการณ์ที่แบบจะเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ She is ตัว next years นะคะ ก็คือจะเป็นตัวที่บ่งบอกถึงอนาคตนะคะ คือมันจะมีความแบบเออแน่นอนอะว่าเออฉันจะไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ปีหน้า Uh, she is studying English this weekend นะคะหล่อนเนี่ยจะกำลัง จะเรียนภาษาอังกฤษนะคะใน weekend นี้นะคะ ในสุดสัปดาห์นี้แบบนี้นะคะ ก็คือจะใช้กับเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นแบบแน่นอนได้ด้วยนะคะ ทีนี้แบบที่ สาม นะคะ ก็คือจะใช้กับประโยคที่มี look นะคะ look นะคะ หรือว่ามี listen นะคะ look คือดูสิ listen ก็คือฟังสิอย่างเงี้ยเป็นเหมือนแบบสั่งนิดนึงนะคะ look look uh, the storm is coming นะคะ ดูสิ พายุกำลังจะมาแล้ว อย่างนี้นะคะ หรือว่า listen นะคะ ฟังสิอะไรเงี้ย uh, somebody is knocking the window ฟังสิเนี่ยมีใครบางคนเนี่ยกำลังเคาะหน้าต่างอยู่แบบนี้ก็ได้นะคะ ทีนี้นะคะเเราจะมาดูตัว keyword นะคะของตัว present continuous นะคะ ถ้าเกิดว่ามีตัวพวกนี้มักจะเป็นเออจะใช้ตัว present continuous คือเป็นเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ณขณะที่พูดนะคะ ก็คือจะมี now just now right now at the moment at this moment นะคะ พวกนี้จะแปลว่าเดี๋ยวนี้ในขณะนี้ทั้งหมดนะคะ หรือว่าจะเป็น still นะคะ ยังคง today วันนี้ tonight คืนนี้ this week สัปดาห์นี้ this winter ฤดูหนาวนี้นะคะ this summer ภาคการศึกษานี้ อะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าเจอพวกนี้ก็คือมันจะเป็นบอกถึงว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนในอนาคตอันใกล้นะคะ ก็คือพวกนี้จะเป็นตัว keyword นะคะ ทีนี้จะมีกฎการเติม ing นะคะในคำกริยานะคะ ก็คือจริงๆอันนี้คิวเคยมีพูดไปแล้วนะคะว่าการเติม ing นะคะ การเติม verb ing เนี่ยมีหลักเกณฑ์หลักการอะไรบ้างนะคะ วันนี้ก็จะมาพูดแบบเร็วๆแล้วกันเนาะว่าปกติแล้วนะคะ verb เนี่ยเราก็สามารถเติม ing ได้เลยอย่างเช่นนะคะ ask อย่างเงี้ยก็เติม ing กลายเป็น asking call ก็เป็น calling ได้เลยนะคะ eat eating ไปเลยนะคะ ก็คือไม่ต้องเติมหรือตัดอะไรเลย คือเติม ing เข้าไปได้เลย fall falling นะคะ talk talking walk walking อย่างนี้ไปได้เลยนะคะ แบบที่ สอง กรณีที่ สอง คือเป็น verb หนึ่ง ที่ลงท้ายด้วย e นะคะ เราจะตัด e ออกแล้วเติม ing นะคะ ก็คืออย่างเช่น come กลายเป็น coming dance dancing drive driving นะคะ ตัด e ออกแล้วกลายแล้วก็เติม ing write writing นะคะ ตัด e ออกแล้วเติม ing นะคะ write นะคะ writing นะคะ smile smiling นะคะ แบบนี้ตัด e ออกแล้วเติม ing แบบที่ สาม นะคะ ถ้าเกิดลงท้ายด้วย y นะคะ เราก็จะเติม ing ได้เลยค่ะ แบบก็คือเอออย่างเช่นนะคะ buy ก็เป็น buying นะคะ cry crying fly flying play playing นะคะ ก็ play playing นะคะ try trying เติม ing ได้เลยถ้าลงท้ายด้วย y แต่ว่าถ้าเกิดลงท้ายด้วย ie นะคะ เราจะเปลี่ยน ie เป็น y แล้วเติม ing นะคะ เช่น die ก็เปลี่ยน ie เป็น y นะคะเราก็เติม ing เปลี่ยน i lie เนี่ย lie เนี่ยนะคะ เปลี่ยน ie เป็น y แล้วเติม ing นะคะ เปลี่ยน ie เป็น y แล้วเติม ing แบบนี้นะคะ ยกเว้น สองคำนี้นะคะ die ก็คือเป็นเติม ing ได้เลย die dying ski skiing ไปเลยนะคะ ถ้าเป็น verb นะคะที่เป็นคำพยางค์เดียวนะคะ มีสระตัวเดียว มีตัวสะกดตัวเดียวนะคะ เราก็จะเติม จะต้องมีการเบิ้ลตัวสะกดนะคะ แล้วก็เติม ing นะคะ อย่างเช่น cut เนี่ยก็คือเติมเป็น cutting ไปนะคะ แล้วก็ dig นะคะก็เป็นเติมเบิ้ลตัว g ก็เป็น digging swim ก็เป็นเบิ้ลตัว m นะคะ แล้วก็เติม ing swimming nod nodding rob robbing นะคะ stop stopping อย่างนี้ run running นะคะ แล้วก็ set หา setting ก็คือเติม t แล้วก็เติม ing jog jog ก็เติม g แล้วก็เติม ing แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบ verb หนึ่งที่มี สอง พยางค์นะคะ แล้วลงเสียงหนักไปที่พยางค์หลังนะคะ เราก็จะต้องเบิ้ลตัวสะกดตัวนั้นนะคะ เราก็เติม ing อย่างเช่น begin อย่างเงี้ยเราเราจะไม่เน้นพยางค์แรกใช่ไหมคะ เราจะเน้นที่ gin อย่างเงี้ย begin นะคะ ก็คือเบิ้ลตัว n แล้วก็เติม ing control อย่างเงี้ยนะคะก็คือเบิ้ลตัว l แล้วก็เติม ing travel นะคะ ก็คือเบิ้ลตัว l แล้วก็เติม ing แต่อย่าง travel เนี่ยมันสามารถมี l ตัวเดียวก็ได้ หรือมี l สองตัวก็ได้นะ คือจะเบิ้ลหรือไม่เบิ้ลก็ได้นะคะไอตัว travel เนี่ยมันเป็นตัวยกเว้นอยู่ ก็จะประมาณนี้นะคะ ยังไงถ้าเกิดว่าอออยากจะเจาะลึกอีกทีหนึ่งนะคะ ให้ย้อนกลับไปดูคลิปที่แบบที่เป็นเรื่องของการเติม ing เติม verb ing หลักการเติม verb ing นะคะ โอเคค่ะ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์อย่างเช่นเคย หวังว่าทุกคนนะคะจะเข้าใจคำว่า present continuous มากขึ้นนะคะ present ปัจจุบัน continuous ต่อเนื่อง เป็นการกระทำที่ต่อเนื่องอยู่ในปัจจุบันนั่นเองนะคะ